ที่ไปเที่ยววังเวียงเนาะมื้อนี้ เอ๊ะฮอดวังเวียงแล้ว นี่ตอนนี้เขาก็สั่งเป็นข้าวเปียกเส้นใหญ่ โอ้ยงามเด้อวิวแบบซิลแฮงมาจิบกาแฟ มาจิบกับฟอกกาแฟนั่งชมวิวอยู่นี่บักคัก
Aber wenn man sich mal so ein bisschen das anschaut, das ist ja sehr ähnlich. Ja.
วิวคืองามแฮง ฮัลโหลสวัสดีมาพบกับตาอีกแล้วมื้อนี้เฮากะมีทริปไปเที่ยววังเวียงเนาะมื้อนี้ มีนี่ก็เป็นหมู่ร่วมทริปนำเฮา4คน นี่ตอนนี้เฮากะเข้ามาฮอดทางด่วนแล้วเนาะเข้ามาฮอดแถวเขตบ้านบัวแล้วเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าไปวังเวียงเฮาจะไปลิ้นไสแน่ เอ๊ะฮอดวังเวียงแล้ว ตอนนี้เราก็มาฮอดวังเวียงแล้วเนาะเราก็จะมาแวะกินข้าวเปียกอยู่แถวสนามบิน
มีอากาศเย็นหลาย
แม่นแล้วอากาศพอดี
เอ้าหนาวอ่ะ
กล้องมาบอก
ธรรมดาพอดี
เย็นๆหน่อยนึงป้าอีฟ้ามนอน มืด
ไอ้หมิงไข่ข้างหลังเนาะที่เอา ไปแจ้งเหงา
นี่ตอนนี้เขาก็สั่งเป็นข้าวเปียกเส้นใหญ่ได้มาแล้วแต่แซ่บแฮง นี่มีผักกับพร้อม อันนี้น้อยสั่งเป็นข้าวเปียกเส้นน้อย เป็นแต่แซ่บเนาะ
แม่นแม่
คนว่าข้าวเปียก ข้าวเปียกว่ะบอคน
มั่วพี่เล็กแต่ตรงก่อน
หัวอย่างวะ หลังจากเขากินข้าวเปียกแล้วแล้วเนาะเขาก็จะไป
มาพี่น้อง
คาเฟ่คาเฟ่อย่างก่อนที่เขาจะไปนะ
กูไหม
ภูไม้เขาจะไปคาเฟ่ภูไม้ก็จะว่าวิวงามเขาไปเบิ่งว่าวิวจะงาม
อ๋อบ่แม่นยุง
สม คำล่ำลือบ่ไปเลย
ยุงบ่ได้เป็นจังซั้น
เอ๊ะตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วร้านคาเฟ่ภูไม้เดี๋ยวเขาซอกบอลจอดรถก่อน มาแล้ว เดี๋ยวเขาจะพาเข้าไปเบิ่งทางในว่า จะสวยสมคำล่ำลือบ่ ไปกันเลย โอ้ยงามเด้อ เป็นตาแซ่บเนาะ กาแฟหวานด้วยหวานบ่ <laughs> อุ้ยสวยแท้
ห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำห้องน้ำ
อุ้ยเราลงไปลุมก็ได้
บ้านพักไหมฮะ
โอ้มันเป็นบอนพักเป็นตู้เป็นตูบเนาะ อ้าวจะบ่ได้พักนี่เหรอ
บ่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 
กับแข็ง
วิวแบบซิลแฮงมาจิบกาแฟ มาจิบกับฟอกกาแฟนั่งชมวิวอยู่นี่บักคัก ไปเฮามาสั่งเครื่องดื่ม โอ้มีบอนอันนั่งแบบอันนั้นอีก เฮามาเบิ่งวิวก่อน
Aber wenn man sich mal so ein bisschen das anschaut, das ist ja sehr ähnlich.
วิวคืองามแฮง นี่ให้เบิ่งวิวมาถ่ายรูปแบบเห็นอันนี้มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป มาถ่ายรูปมุมนี้
งาม ตกลงไปก็บ่แตก
เห็นวิวหมดเลยป้าโคตรงามเลย
ลองบอกคันบ่แตกเด้
ว่าทางลุ่มกับบักกะงามเป็นแม่น้ำมีขัวข้ามอีกนี่ ทางลุ่มก็จะแบบเป็นเฮือนเป็นตู้แบบให้เช่านอนเป็นคืนติงาม
นั่งขึ้นนั่ง นี่ก็จะ
นี่แล้วเราก็ได้เครื่องดื่มของเรามาแล้ว
บ่
เป็นตาแซ่บแฮง รสชาติเป็นจั่งใดน้อย
แซ่บแฮง
เฮ้ยนี่เราก็มานั่งกินซิลๆชมวิวนี่ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เลย
เอ้ากล้องกูคือบ่ได้สิ
นักท่องเที่ยวหลายแฮงมื้อนี้ขนาดเป็นมื้ออันวันคานวันแบบว่านั้นบ่แม่นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังแบบคนบักหลาย
มันคืองามก็คืองามมือคืองาม ความหมายคือเวลาเราเอานมสดจากภูเขา
ตอนนี้เราก็ออกมาจากคาเฟ่แล้วเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปซอก
โอ้แฮ
ที่พัก นี่ จากอยู่จุดใดแล้วบุนี่ของวังเวียง แต่ซอกอะไรดี
ฟ้า
เดี๋ยวจะเซารถโอเค
เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นไฟฟ้าแล้วเนาะ
แต่แพง
น่าหัก
นะคะ
เลือกสีเดียวกันอีกได้หันเป็นแก๊งคนว่าย่านบ่
ย้านหลง
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มมาใส่ EV แล้ว
บอนขายของกินสุก
นี่แหละเขาพูดมักโรงแรมนี้เลย คืนเท่าไหร่ โรงแรมขับใจเด้อแสน
คืนน่ะ ตายันงู
ควรพักโรงแรม
หลังจากเราได้ห้องแล้วเนาะเราก็จะมาเลาะกินข้าว มื้อนี้เราก็มาฮอดถ้ำลมแล้ว เดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปเบิ่งไปนั่งกินตอกกินตำก่อนประมาณแลงๆ4 โมงเราก็จะไปล่องเรือ น้อยซื้อเกิบวะ ที่นั่นนี่เพิ่นก็จะขายแบบเป็นเครื่อง แบบไผอยากว่าแบบว่ามาแล้วอยากเปลี่ยนเครื่องหรือว่าซื้อเป็นของที่ระลึกอิหยังซี้ก็มีเด้อเป็นแบบเสื้อผ้าบ่จั่งซี้ก็ครบเบิดเลยในนี้สบายดีวังเวียงสิป้าสีโคตรแจ่มส่งตัวนี้ มื้อนี้ คนบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าเป็นมื้ออั่นปกติบ่แม่นมื้ออั่นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เลยแบบคนบ่ค่อยหลาย นี่ให้เบิ่ง คันมาอั่น วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นี่คนเต็มเด้อนี่ อ้าน้ำบ่ค่อยใส
ไอโบ
อุ้ยแต่น้อยมันเอามาได้ดิ
บ่ไหวน้อยติบ่
กูว่ากูได้ยกเอาได้ดิ มันก็กูไป โอ้ยเกือบกูจะหล่นเดี๋ยวฟ้าไป มันมาลงเลยนุ่น รู้สึกจังไหนรู้สึกจังไหน
รู้สึกว่า ลงมาได้เลย
เอาหนึ่งสองสามนั่ง
ลองเปลี่ยนทางมึงมันจะทาง
โอเค ฮัลโหลตอนนี้เขากะ ออกจากถ้ำลมแล้วเนาะหากะเซ็กบินแล้ว ตอนนี้เขากะพอเวลา จะโมงวะ
ไปล่องเรือนะจ๊ะ
4 โมงยังเนาะเขาก็จะไปลงเรือเพราะว่าเขาได้จองอันปี้ลงเรือไว้แล้วเขาก็จะไปลงเรือกัน ไปเบิ่งว่าเขาเจ้าเกี่ยมไว้ให้เราแล้วบ่ มิกี้ว่าจะอันตอนนั้นอยู่ทำลงเมื่อกี้ตอนกินอาหารเขาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำเพราะว่าอันแบต <laughs> เขาดับเนาะก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เลยว่าจะถ่ายตอนที่กลับให้เบิ่งซะเพราะว่าตอนเมื่อกี้แบตดับ นี่บรรยากาศก็สิแบบดี แบบนี้เลย นั่งกินอาหารเนาะกินข้าวกินเบียร์แบบอยู่แคมน้ำซองแบบนี้เลยแล้วก็ แบบจิบเบียร์อย่างที่ก็ได้แล้วก็เห็นแบบพวกแบบนักท่องเที่ยวฝรั่งอย่างซีเนาะเพิ่นมาลอยอ่ะกงเบงแบบนี้นี่ ลอยกงเบงแบบนี้หรือว่าอ่านมาพายเรือผ่านแบบนี้เลย นี่จังไหนเขาก็จะได้ผ่านจุดๆนี้แหละ เด้อันนี้ก็เป็นโสมหน้าทริปทัวร์ของเขาเนาะฮัลโหลบ๊ายบายกล้องแน่ นี่ ฮัลโหล นี่เขาก็จะมามีแต่ว่าของเขาจะบ่ได้ขี่เป็นกงเบงเนาะพวกเขาจะขี่เป็นเรือเนาะพอตอนนี้พวกเขากำลังจะขี่ขึ้นไปเทิงพอแหละแล้วก็จังลงมาลุมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเขาจะเป็นจังใดจะรอดบ่ ว้าวกงเบงขาว <laughs> ว้าว ฮัลโหลตอนนี้เรากลับมาฮอดจุดนัดอัน อย่างก็พนักงานนั่นลงเรือแล้วเนาะตอนนี้เรากำลังไปหารถเพิ่นจะมาหับแล้วก็ เพิ่นจะพาไปบ่อนที่ว่าเราจะไปล่องเรือเนาะนี่ฮอดแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเพิ่นก่อนให้เพิ่นพาไป แดนอยู่นี่เอง บริษัท วังเวียงพาราไดซ์ บอกกันจะไปซื้อเกิบ แม่นละอีกทีมงานเขาอีก3คนเขาไปเลาะซื้อเกิบอยู่ตอนนี้
ตึง
หลังจากที่ท่าเนาะก็จะมาฮ้องเพลงข้ามเวลาก่อน1 2 3 <laughs> โมเมนละโมเมนละ
ซ้อมเบิงผู้บ่าวน้อยแถวนี้ก่อน
ตอนนี้
ซื้อฮ้านเหรอ
อันนี้เขามาอยู่ฮานไหนเกาะฮานซื้อหยังเกาะ
ฮ้าน
บอแมน ซื้ออันห้องอย่างไปออกยังไปเบิ่งเนาะค่ะเด้ตอนนี้เขาก็มาพักอยู่ที่ พาราไดซ์ เดี๋ยวเบิ่งว่าตอนแรกเขาจะได้นอนบ่
วัดท่า
ได้มาแล้วเน่ในสุดเรากลับมาแล้ว ไปขึ้นเลยแล้วบอกขึ้นเลย ไปเลย นี่รถของมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวมาลองเบิ่งจะไปลำไหลแล้วจะนั่งท้ายท้ายเด้อ เอายิ้มใส่กล้องในทุกคนบ๊ายบาย นี่
ตะกี้เคยปีนแล้ว
เอ้ยเอ้ยไปกันเลย
ตอนกี้แล้วสิ
นี่ไปแล้วจ้า ว้าวเราใส่ซิงซะด้วย ซุปเปอร์เขาใส่ซิงซะด้วย เอ๊ hello hello ว้าวใส่ซิงเลยนะ
มันมีรถนักเรียนนะบ่อยากให้เราขับไปมันมีนักเรียนขับรถถีบอยู่
เอาขอสัมภาษณ์แม่สาวรู้สึกจังไดชื่อว่าสิได้ไปลงเหือครั้งแรก
รู้สึกตื่นเต้นหลาย
โอ้ย
ตอนเช้านะ
เอาขอสัมภาษณ์หน่อยเด้อขอสัมภาษณ์แน่รู้สึกจังไดเนาะสิได้ไปลองเหือครั้งแรก
ตอนนี้นะเพิ่น
รู้สึกธรรมดา
ธรรมดา เอารู้สึกจังไดเอ้ย
รู้สึกตื่นเต้นหลาย
ว้าว โขดหิน มาเริ่มขูดหินแล้วมาลงไปเลยมาพี่เล่นที่บอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย